ยี่สิบห้าหก
ด้วยอายุช่วงของอาเจกอ่ะห้าสิบปีกับพระยี่สิบห้าองค์ที่ขยายจากสิบสองมาเป็น
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแค่สิบสามองค์หนึ่งเท่าตัวกับกับระยะปีหน่อยถือว่าเป็นความเชื่อที่ค่อยๆค่อยๆเพิ่มขึ้นถ้ามุมมองของคนภายนอกหน่อยรู้สึกว่าคนศรัทธามากขึ้นเชื่อมากขึ้นหน่อยมองไปในทิศทางที่ดีนะคะอาเจก
แต่พูดถึงทีหนึ่งก็หมายว่าความของเจ้าแม่เนี่ย เหมือนจากผมจำความได้เนี่ยก็ขนาดที่ว่านายกรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยตั้งแต่สมัยจมพลสฤษดิ์เลยนะ
ค่ะ
แกก็มาไหว้ที่ศาลเจ้า
ครับ
พูดง่ายๆว่า ไม่ว่าข้าราชการหรืออะไรเนี่ยในอำเภอขึ้นไปอย่างนี้
ค่ะ
ทุกคนย้ายมาปฏิบัติเนี่ยต้องมาไหว้เจ้าแม่
ต้องมารายงานตัวทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็ด้วยศรัทธาของเจ้าแม่แล้วก็ประวัติพอสังเกตที่เราได้รู้จากอาเจกวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาเจกมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลเราเดี๋ยวเราจะได้ไปเก็บภาพบรรยากาศพิธีแห่เกี้ยวใหญ่ด้วยกันนะคะเจกคะค่ะงั้นขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่อ้นสวัสดีพี่อู๊ดค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมสุทธิชัยสุทธิพันธ์ครับพี่อู๊ดครับทำหน้าที่อยู่ในฝ่ายพิธีกรรมของศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับ
ผมสวัสดีครับผมพี่อ้นฮะลุงรัชสุขบุญนะครับอาชีพปัจจุบันราชการที่โรงพยาบาลปัตตานีนะฮะมาเป็นผู้ช่วยฝ่ายพิธีกรรมของพี่อู๊ดอีก
วันนี้พี่หน่อยพาผมมาเจอกับพี่อู๊ดกับพี่อ้นคือเราเรามาในงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเป็นที่รู้จักทั่วประเทศแต่วันนี้เราอยากจะให้คนที่ศรัทธารู้จักเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวมารู้ในเรื่องของพิธีกรรมขั้นตอนต่างๆมากขึ้นซึ่งแน่นอนต้องได้รับความกรุณาจากพี่สองคน
ด้วยความยินดี
มีคำถามค่ะหน่อยเห็นว่าแห่เกี้ยวใหญ่พิธีแห่เกี้ยวใหญ่คือพิธีอะไรคะ
เดิมทีนะครับ การสมโภชงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนี่จะมีแต่แห่เกี้ยวเล็ก
ค่ะ
ซึ่งเป็นการเรียกร้องจากสุภาพสตรีเขาบอกว่าก็อยากได้สัมผัสถึงองค์เจ้าแม่ได้มีส่วนร่วมกับองค์เจ้าแม่ซึ่งทางคณะกรรมการและประธานมูลนิธิศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยได้ไปเห็นเกี้ยวใหญ่มาแล้วก็มาทำและถึงให้เกิดงานมหาสมโภชเกี้ยวใหญ่เกิดขึ้นนี่คือจุดที่ทำให้มีงานเกี้ยวใหญ่
หน่อยเห็นว่ามีพิธีแห่เกี้ยวใหญ่อะค่ะแล้วก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่สิบสี่แต่พิธีแห่เกี้ยวจริงๆนี่มีมานานแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เกี้ยว